สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมสวน
เฮ้ย เอามาแม่ เอามีดมาแม่
อุ้ยตายแล้วรองเท้าฉัน
พูนหน่อหนึ่ง
อันหน่อใดแก่ล่ะคะนี่
อ้าว ได้เบิด
ตาย
พี่ พี่ งัดทางงัด
เอาได้บ่
เอาอีกถ่ายให้
ได้ติ
บ่ว่าง อาชีพอยู่
เราต้องแบบ
เห็นไหม เอียนน่ะมันเห็น
ตายแล้ว ถืกด่าบ่ ยายติ๋มด่าคักๆ
บ่ด่า
ด่าโลด
บ่ด่า
บ่ด่ามันบ่ แมวบ่ออกมาอีก
บ่ลงมานาเสียเนาะ
พารัดเลาะ
พูนหน่อหนึ่งข้างหลัง
ผักริมรั้ว อุ้ย หน่อไม้ สวย ขาตั้งกล้องพี่
พี่ พี่ พี่
ย่า โอ้ย มดแดง ตายแล้ว ถ้าจะให้ไปเอาสามีเกาหลีแล้วได้เหมือนโซยอน ก็คงจะลำบากหน่อย เพราะว่า
บ่ฮู้จักนั่น
ทำอะไรไม่เป็นเลย
บ่ฮู้จักอันหน่อไม้บ่
บ่ฮู้จักหน่อไม้บ่ว่าซั่น
ไผ แม่บ่
แม่ ที่แม่ว่า
ที่แม่ว่า
บ่แล้วแม่ก็สับบ่เป็นเนาะ แม่ก็ อือหือ โอ๊ย มดก็กัด พอแล้ว
พี่ พี่หน่อหนึ่ง พ่อเห็นยัง
มดกัด
พี่ พี่ หน่อบักใหญ่แต่อยู่ในเด้
เขาบอกว่าหยังก่อน หน่อน้อยๆ ก็อย่าเอาติ
บ่ ย่าน้อมว่าเอาโลด เอาหน่อน้อยๆ อย่าเอาหน่อแก่
แกะง่ายบ่ครับ
แกะง่ายบ่ครับ
หน่อไม้ค่ะ
พี่ พูนพี่แต้ม
มันหวานอีหลี
พี่ พี่
ให้พ่อแกะให้มา
พี่ คนอาชีพก็ต้องหมุนเข้ามา
ปาด
ให้ตัวโทรศัพท์ไปตก
เอานอหน่อยก่อนเด้อหัน เราต้องสะสมของเล็กก่อน
บ่ตก
ค่อยไปหาของใหญ่ หน่อไม้สดๆ
สร้างต้นแล้วของไง
จากสวนยายติ๋ม ฟีเฟอร์ โอ้ยหมดกัดกัน
แกงจืดหน่อไม้
ออกไปเถอะแม่สิโยนไปได้เดี๋ยวนี้ หมดกัดพี หมดกัดพีได้น้อง โอ๊ย โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ย อันนี้บ่ผ่านเด้อ
จักท่านเฮ็ดเนี่ย
เอาหาคลิปเนาะ